เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าเพชรบูรณ์หรือนนทบุรีใครได้เข้านักร้องคนสุดท้ายร้องกันไปแล้วนะฮะมาดูคะแนนกันนะครับกรรมการพร้อมนะฮะคะแนนของน้องคนสุดท้ายจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับน้องจานะครับ
ครับ
คือ คะแนนเต็มมี 1,000 คะแนนนะฮะ คณะกรรมการมีคนละ200คะแนนครับ
คะแนนเต็ม 1,000 คะแนนครับ
รวมแล้วนะฮะ ทำได้
8โอ้โห
โอ้ ย
โอ้โห
988 คะแนนนะครับ
ศึกหนักจะแล้วพวกเรา
988 คะแนนแปลว่า
988น้ำฝนจะต้องทำ998เพื่อเสมอ
โอ้โห
เป็นไงคะ
โอ้โห
แต่เราก็ทำดีที่สุดแล้วนะ
ไม่แน่นะเราทำโอเคนะใช่ไหมล่ะ
เอาล่ะครับ มาดูคะแนนของน้องน้ำฝนครับต้องทำ998ทีเดียวนะครับ2คะแนนจะถึง1,000นะครับ และคะแนนของน้องน้ำฝนนะครับ คือ998โอ้โหมาแล้วครับ53ครับ ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงนะครับ ระดับบุคคลนี่ถือว่าสูงแล้วนะครับ 953 แต่ก็ไม่เพียงพอ
สูง โอเคครับเราวันนี้ได้ทีมที่ 4 ที่เข้าสู่รอบที่ 2 แล้วนะครับก็คือทีมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
รับไป 20,000 บาทครับ
นนทบุรีก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับรับเงินรางวัล
ครับ
10,000 บาทครับ
เอาละครับตอนนี้เราได้ครบ 4 ทีมแล้วนะครับเรามาดูกันว่าทั้ง
ครับ
4 ทีมนั้นมีใครกันบ้างนะ
4ทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศ ทีมอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ทีมอำเภอละแมจังหวัดชุมพร ทีมอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ และทีมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ข้างหลังผมนะครับก็คือทั้ง 4 ทีมที่เข้าสู่รอบที่
ใช่ครับ
2 นะครับเดี๋ยวจะต้องมาจับว่าใครจะเจอใครเพราะนั้นให้จับทีมเดียวพอที่เหลือก็เจอกันเลยเอาทีมแรกมาก็เชิญนะฮะพนักท่านต๊อกแต๊กนะครับผู้ซึ่งทรงพลังอย่างยิ่ง
พิษณุโลก เชิญครับ
มาดูต่อ
ไม่แน่จริงไม่ตัดผมทรงนี้
งงงิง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  งงวับนั่น เอาละครับทีมที่พิษณุโลกจะต้อง คือ ทีม จังหวัดสมุทรปราการ
สัปดาห์หน้าพิษณุโลกนะครับเจอกับสมุทรปราการ แล้วสัปดาห์ถัดไปชุมพร
บอล
จะเจอกับเพชรบูรณ์
ใครจะเข้าไปสู่รอบชิง
ชนะปั๊บเข้าชิงเลย
นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะคณะกรรมการทั้ง 5 ท่านของเราวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณกองเชียร์ในวันนี้ด้วย
ขอบคุณกองเชียร์ทั้งสองฝั่งนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สัปดาห์หน้ากลับมากิ๊กดู๋สงครามเพลงนะครับเป็นรอบที่2แล้วเป็นการปะทะกันระหว่างพิษณุโลกเจอกับสมุทรปราการกลับมาสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ รอบต่อไปขอแรงเชียร์และแรงใจจากท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมขอบคุณครับเพชรบูรณ์